มาเลยครับเพื่อนๆคุ้นๆสิ่งนี้ไหมครับ ถ้าไปร้านทุกอย่างสิบบาททุกอย่างยี่สิบบาทอะไรพวกเนี้ยจะเจออันนี้อยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ มันคือถุงสุ่มเรซิ่นเต่าเรืองแสงครับ อันนี้เป็นตัวไซส์ใหญ่ด้วยนะครับมันมีไซส์จิ๋วเลยไซส์กลางไซส์ใหญ่ขึ้นมาอันนี้ อันนี้ตัวใหญ่พอสมควรนะครับอ่ะ ความพิเศษของตัวนี้นะครับคือมันจะสุ่มบางตัวกระดองจะมีลายที่เป็น sanrio นี่สังเกตนะครับที่โชว์ข้างหน้าเนี่ยโชว์แต่ลาย sanrio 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 เลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกตัวนะครับมีแค่บางตัวและเป็นส่วนน้อยของกล่องด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตามร้านเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าจะได้ตัวที่มีลายหรือไม่มีลายเป็นการวัดดวงนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเจอในออนไลน์มานะครับรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยสามสิบสองชิ้นเลยทั้งกล่องเนี่ย มันถูกกว่ามาก ผมซื้อร้านข้างนอกตัวใหญ่เนี่ยยี่สิบบางร้านสามสิบเลยนะ อันเนี้ยตกตัวไม่ถึงสิบบาทจริงๆ เออ ผมได้จัดยกกล่องมาไหนๆก็จัดมาแล้วก็เลยมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ มันแบบสุ่มนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มันจะมีตัวที่เป็นกระดองธรรมดาแบบนี้ นี่ๆแบบไม่มีอะไรเลยอย่างนี้นะครับ เป็นแค่ลายเฉยๆกับที่เป็น sanrio เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่าผมจะเจอ sanrio ประมาณถุงที่เท่าไหร่และไม่รู้ว่าในกล่องเนี่ยมีกี่ตัวผมยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ มาลองแกะดูกันดีกว่านะครับ มาถุงแรกเรียงลำดับมาเลยแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่ามันคุยมันก็ไม่รู้อยู่ดี มันก็เป็นถุงสุ่มนะครับ นี่มันจะเป็นหน้าซองแบบนี้นะครับเผื่อเพื่อนเจอเฟิบ นี่เห็นไหม มาดูกันใช่หรือไม่ตัวแรกเฮ้ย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 จิ๊ดอ่าไม่มีเห็นไหมครับที่ผมบอกไปอุ้ยอุ้ยตัวกับกระดองคนละสีสวยจังปกติตัวแต่กระดองมันจะชอบสีเดียวกันนี่นาเอ้ยตัวม่วงกระดองเหลืองอ่าถุงแรกไม่ใช่ไปแล้วนะครับอ่ะดูนะว่าผมจะได้ในถุงที่เท่าไหร่ <laughs> อ่ะ เฮ้ยจึ๊ก โอ้ไม่ใช่ครับตัวนี้ตัวเหลืองกระดองเหลืองโอ้ถุงที่สองยังครับยังขอภายในห้าถุงแล้วกันนะไหนๆชื่อช่องห้า Infinity ละมาถุงที่สาม ได้แก่เฮ้ยสีขาวมีลุ้นหนึ่งสองสามเฮ้ยจริงโอ้ได้แล้วครับโอ้ถุงที่สามเท่านั้นครับนี่โปชโกะ ว้าวผมแยกไว้แล้วกันนี่ตัวที่ได้ก็ไม่ได้อ่าทีนี้ครับจะมีกี่ตัวในนี้อ่า มาวิดีโอนี้เอาให้หมดเลยแล้วกันนะค่อยๆไปทีละถุงเรื่อยๆเฮ้ยจึ๊บอ่าไม่มีโอ้โหตัวนี้สีน้ำตาลจะเป็นสีกาแฟเลยนะครับอ่ะ อ่าไปต่อไปต่อเฮ้ยสนุกสนุกสนุกอ่ะ ชิงวายไม่มีอ๋อสีเดิมเลยสีกาแฟเมื่อกี้เลยอ่า ห้าถุงแรกครับผ่านไปได้หนึ่งตัว หรือว่ามันจะมาทุกๆห้าตัวหรือเปล่าอ่านี่สีโอ้สีคลาสสิกครับสีเขียวนะอ่าแหมยังไม่ได้ครับไปยาวไปยาวไปฮีชิงโอ้ไม่ได้อีกอ่ะ อ่ะ สนุกนะสนุก <laughs> นี่ถ้าไปซื้อจริงนี่โอ้โหเสียเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะได้ตัวที่มีอ่า sanrio เนี่ยชิงโอ้โหไม่มีอีกอ่ะ นี่แหละขำๆขำๆมันเป็นกล่องสุ่มครับเราจะคาดหวังอะไรมากไม่ได้เจอก็เจอไม่เจอก็คือไม่เจอและ ชิงโอ้โหเอ้าพักพวกกันหมด <laughs> เออเต่ากาแฟเยอะจังสงสัยมีคนทิ้งกาแฟลงทะเลเต่ากินกาแฟกินทะเลไปเยอะเอ้ยกินกาแฟในทะเลไปเยอะว้ายไม่ใช่อีกโอ้เฮ้ยอย่าบอกนะทั้งกล่องได้ตัวเดียวจริงไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยจ้ะ มันเป็นสุ่มครับเราต้องเข้าใจระบบการสุ่มของเขาไม่มีอีก <laughs> โอ้ยสีเขียวก็เยอะเขียวเหลืองกาแฟสีม่วงมีหลุดมาตัวเดียวมันเป็นตัวพิเศษหรือเปล่านั้น เฮ้ยชึบฟริอ้าวโอ้โหโอ้ยสีแดงไม่เคยได้มาก่อนอ่า โอ้ดูจำนวนโอ้โหแตกต่างกันชัดเจนเลยเอามา ชิชิงเอ้ยเป็นกาแฟแต่ว่าได้อ้าวโปโชโกะอีกแล้วโอ้โหเจอแต่โปโชโกะผมอ่าดวงมากับโปโชโกะนะครับอ่าตัวที่สองแล้วนี่อ่าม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 าสู้กันอันนี้หลบไปแยกกันหน่อยเดี๋ยวมันชนกันใกล้กันเกินอ่ะมา โอเค ตัวต่อไปครับ อือชิงโอ้โหมาฐานเลยโอ้โห โอ้ดูทรงแล้วเปอร์เซ็นต์เจอน้อยกว่ามากเลยนะครับโอ้โหเอาไป ทำไมต้องต้องเจอมั้งแหละนะมา ชิงโอ้เอาจริงดิ เฮ้ยไม่เจอเลยเหรอครับ โอ้ เปอร์เซ็นต์มันได้น้อยมากนะครับดูทรงแล้วน่าจะมีแบบ สองหรือสามตัวอ้ามาอู้คุณเรามีด้วยตัวโปรลูกสาวผมสีม่วงอีกครับโอ้โห perfect นี่ได้อีกแล้วครับมาตัวที่สามแล้วนะจ๊ะอ่ากำลังพูดอยู่เลยว่าคงใครมีแค่แบบสามตัวห้าตัว <laughs> จากสามสิบสองตัวคิดดูดิอ่าไม่มีอีกอ่ะ ขำๆเนี่ย คือมันเยอะมากอะนั่งแกะเมื่อยมือนะครับเนี่ย <laughs> ว้าไม่มีอีกนี่อ่ะนี่ถ้าเราไปเสียตังค์ซื้อนะโอ้โหหมดเท่าไหร่เนี่ยตัวยี่สิบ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 อ่ะบางงานสามสิบด้วยซ้ำตัวใหญ่นะ ชริงอ่ะไม่มีอีกโอ้ เปอร์เซ็นต์แตกต่างกันเยอะมากแต่อย่างว่ามันก็เหมือนแบบเปิดตัว secret อะพูดง่ายๆชริงโอ้โหไม่อุ้ยสีชมพูสวยตัวนี้อ่า อ่าเหมือนเหมือนตัว secret ถึงไม่ได้แบบว่าโอ้หายากกี่บล็อกจะมีก็ทีแต่ว่ามันก็คือในหนึ่งบล็อกมีโอกาสได้น้อยจริงๆนะครับ ชิงโอ้โหไม่ได้เออเต่าสีฟ้าเอามีแล้วนี่นี่เออโอ้ เอ มีอีกไหมอะหรือว่าหมดแล้วเดี๋ยวเมื่อยมือแล้วผม <laughs> ชริงเฮ้ยเจอแล้วครับนี่ปอมปอมปุรินโอ้ เยี่ยมอ่า ตัวที่สี่ตัวที่สี่ไปด้วยกันไปด้วยกันจึ๊บอ่า <laughs> ต้องแยกให้ชัดเจนเดี๋ยวจะงงอันนี้ออกมานี่เลยดีกว่าอ่ะ แยกกันแยกกันอ่ะ มาไอ้พวกนี้มีน้อยไม่เป็นไรอยู่ที่เล็กพอมีน้อย <laughs> เป็นพวกส่วนน้อยนะครับมา และชริงโอ้ อยากได้แบบเอ้ยเปิดมาสองรอบเจอกันติดสองตัวอะไรเงี้ยไม่ได้เลยเหรอ <laughs> เออ อ่ะ อือชริงโอ้โหยังไม่ได้ครับแหม่ เออ โอ้แต่สีชมพูสวยเหมือนกันนะ เนี่ยมองพอมันมาเยอะๆมันสวยนะมันดูหลากสีมันดูแบบเออ ดูแปลกตาดีเอ้ยยังไม่ได้อีก หมดแล้วเหรอ โอ้ยเหลืออีกเยอะเลยโอ้โห แกะจนแขนแนบขาแล้วเต็มเลยอ่ะชริงโอ้ไม่ใช่อีกเอ๊ะ เหลือกี่อันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเอาเอาทีละสองอ่ะทีละหนึ่งอ่ะชริงเฮ้ยยังไม่ได้ครับเอาที่เต็มแล้วเนี่ยเอาโอ้ ไม่พอที่ไม่พอเลยครับคิดดูดิครับโอ้โหชริงโอ้โหไม่ได้อีกเอาไว้บนรถแล้วกันไม่รู้จะไว้ไหนแล้วที่เต็มเกิน อ่ะ และมา ซาริโอซาริโอซาริโอ yes โอ้โหถ้าเป็น sanrio มันจะตามสีตัวเลยนะครับเหมือนอย่างเงี้ยโปชโกะเมื่อกี้สีขาวใช่ไหมนี่คุโรมิสีม่วงนี่ เคโลปี้เคโลปี้เออก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับแต่เมื่อกี้ปอมปูลินก็สีเหลืองเห็นไหมเออเอาละห้าตัวมา อันนี้กับผมได้เป็นสีห้าเออเป็น sanrio ห้าตัวนะครับมาชริงวายยังไม่ใช่ครับอุ้ยสีชมพูสวย ถูกใจลูกสาวผมแน่นอน <laughs> อีชริงโอ้ไม่ใช่เอาไปขึ้นรถไปเต็มหมดแล้วไม่มีที่แล้วเฮ้ยหมดแล้วเหรอ เอาละครับกล่องสุดท้ายครับถุงสุดท้ายถุงสุดท้ายมาดูกันครับว่าถุงนี้จะมีเต่าหรือไม่ และชริง ไม่ใช่มีเต่าพูดผิดมี sanrio หรือไม่ไม่มีครับอ่าหมดเต็มไม่มีที่วางเอาพิงมอไซค์ไว้ปึ๊บอ่าโอเคหมดเกลี้ยงกรึบนะครับนี่ ในการแกะ ถุงสุ่มเต่าของเรานะครับจากสามสิบสองถุงผมได้ตัวที่มีกระดองเป็น sanrio ทั้งหมดห้าตัวครับ วู้ อ่าได้อยู่ได้อยู่อย่างที่บอกครับมันเป็นถุงสุ่มมันเป็นถุงวัดดวงเราไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ต้องอ่าลองดูนะครับว่าจะได้เป็นอะไรยังไงก็ถือว่าโอเคนะเจ๋วดีเรียกได้ว่าเป็น มัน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 วัดดวงอะเนาะมันเหมือนกล่องสุ่มเหมือนที่เขาเล่นกันช่วงก่อนหน้านี้ arttoy Pop Mart อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เป็นแบบราคาถูกคือทุกคนสามารถเล่นได้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรซินเต่าที่เรืองแสงด้วยนะครับถ้าอยู่ที่มืดนี่เดี๋ยวไม่แน่ใจนะเห็นไหม โอ้โหไม่เห็นน่าเอาเป็นสีเขียวหน่อยแล้วกันนะ ไม่เห็นครับ <laughs> มันจะเรืองเฉพาะที่ตัวเต่านะครับผมเคยมีซื้อมาแล้วก่อนหน้านี้มันจะเป็นเรืองที่ตัวนี้ตรงกระดองจะไม่เรืองนะครับเพราะมันเป็นทึบเห็นไหมให้เป็นตัวสีใสๆเงี้ยจะเรืองนะครับซึ่งสีเขียวจะเห็นชัดกว่าเพื่อนแน่นอนสีเหลืองมันจะเห็นลดหลั่นลงไปตามปกติมาตรฐานของพวกของเรืองแสงนะครับแต่นี่แหละผมมาแกะให้ดูหนึ่งกล่องเต็มๆนะครับในเต่านี้ อ่ะโอเคให้เพื่อนเจอข้างนอกก็จัดได้ซื้อทีละตัวก็จะยี่สิบ สามสิบแล้วแต่ร้านที่ผมบอกไปนะครับแล้วแต่ร้านเขาตั้งเรียไปไวๆเขานะเขาตั้งสามสิบแล้วก็ต้องซื้อสามสิบถ้าไม่ไม่ไม่โอเคก็ไปซื้อร้านอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอเคก็ซื้อได้นะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อเป็นกล่องแบบอย่างผมเนี่ยถูกกว่ามากนะครับหมดเนี่ยตกเฉลี่ยตัวไม่ถึงสิบบาทเหมือนที่ผมบอกไปราคาดีกว่ามากจริงๆถ้าเพื่อนแบบอยากสนุกแบบผมอย่างเงี้ยจัดมาทั้งกล่องเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินเยอะซื้อทีละตัวสองตัวอย่างเงี้ยไปซื้อตามร้านเราก็ได้แต่มันจะราคาสูงหน่อยตามนั้นเองนะครับธรรมดาอันนี้คือมาตรฐานอยู่แล้วของกลไกการตลาดนะเราซื้อน้อยก็จะราคาสูงหน่อยซื้อเยอะก็จะราคาถูกเหมือนซื้อส่งอะไรพูดง่ายๆนะครับนะโอเคอะไรยังไงผมหาลิงก์ไว้ใส่ไว้ให้แล้วกันนะครับอยากได้บ้างก็จัดได้ทางออนไลน์นะครับแต่ถ้าไม่นั้นก็ไปดูร้านข้างนอกสิบบาทยี่สิบบาทมีหมดนะนี่ครับเรซินเต่าเรืองแสงสามสิบสองถุงได้ กระดอง sanrio ห้าตัวเย้ โอเคครับเป็นไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีวิดีโอใหม่มาหรือว่ามีของเล่นใหม่มาที่น่าสนใจแบบนี้เพื่อนจะได้รู้จักกันเป็นคนแรกๆเลยนะครับสวัสดีครับ